สวัสดีครับพี่มา T.G Auto นะครับวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะรีวิวแสงนะครับ Yamaha AEROX สองพันยี่สิบ นะครับติดตั้งโปรเจ็คเตอร์ CH วงแหวนระบบ LED BI-XENON นะครับ ไฟหน้าติดคู่นะเดี๋ยวเรามาดูตัวไฟหน้ากันนิดนึงฮะเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสแสงนะครับโอเคครับเปิดไฟหน้าเลยครับชัดเจนนะฮะสว่างนะรู้เรื่องครับไฟสูงครับไฟต่ำครับนะครับคอนแทคลูกค้าอยากได้ไฟสูงนิดนึงนะฮะอ่ะไฟสูงครับไฟต่ำครับโอเคโหดูลำแสงฮะชัดเจนนะ Aerox นะครับเดี๋ยวขอฝากผลงานไว้ด้วยฮะลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยเรายินดีให้บริการนะอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G Auto ไว้นะครับผลงานติดตั้งโปรเจคเตอร์มากมายรอท่านอยู่เลยที่นี่ที่เดียว T.G Auto นะวันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะ YouTube Channel เราก็มีนะนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้และอีกเรื่องหนึ่งก็คืองานรถยนต์เราก็รับติดตั้งนะครับผลงานเยอะเหมือนกันนะครับเข้ามาทักได้เลยอยากชมรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับรถยนต์นะโอเคครับวันนี้ลาละขอบคุณครับสวัสดีครับ